สิ่งใดมีการเกิดสิ่งนั้นมีการดับ คิดปรุงแต่งเนี่ยสังขาร สังขารในการนึกคิดปรุงแต่ง เกิดดับ เกิดดับ ผู้ใดเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุข สังขารคือการปรุงการแต่ง แต่งด้วยรูปร่างกายแต่งด้วยความคิด ให้มันมีมันเป็นตัวตน นึกคิดปรุงแต่ง การเข้าไปสงบระงับสังขาร เป็นสุข ถ้าไม่เกิดประโยชน์ก็อยู่เฉยๆก็ได้ แต่ถ้ามันจะเกิดประโยชน์ในการบรรเทาอัตภาพนี้ เกิดประโยชน์ในการบรรเทาเนี่ย เอ้า ปรุงแต่งมันได้ แต่อย่าสำคัญมั่นหมาย เป็นตัวเป็นตน อำนวยความสะดวกมัน มีเหตุปัจจัยในการ ที่จะหามาอยู่หามากินด้วยกันไม่เบียดเบียน จะเป็นทรัพย์เป็นสมบัติ เรือนชานบ้านช่องเลือกสวนไร่นา ยานพาหนะ เครื่องอำนวยความสะดวกเฟอร์นิเจอร์ เครื่องนุ่งห่ม อาหารการกินที่อยู่อาศัยยารักษาโรค เครื่องอำนวยความสะดวก ถ้ามีเหตุปัจจัยเนี่ย ไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะเอ้า ก็ปรุงก็แต่ง ปรุงแต่งตามสังขารตามธรรมดาธรรมชาติ ปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัยตามกำลัง ตามความเหมาะสมตามความสมควร แต่อย่าสำคัญมั่นหมายมาเป็นของตัวของตน มีเหตุมีปัจจัยมีการมะพร้าวใช่ไหม มีไม้ไผ่ใช่ไหม นะมีการปรุงการแต่งเอามาประกอบกัน ด้วยความคิดบริหารจัดการเป็นไม้กวาด ก็ดูแลนะเสนาสนะให้มันสะอาดสะอ้าน ทำได้ มีเครื่องนุ่งห่มใช่ไหมก็แจกจ่ายไป นะป้องกันความละอาย ในการนุ่งห่ม มีการ นะอยู่การกินด้วยอาหารที่บรรเทาอัตภาพนี้ ไม่ให้มันทุกข์มาก ใช้เพื่อบรรเทาอัตภาพให้ดำรงอยู่ได้ของกาย บรรเทาไปรอการแตกสลายนี่แหละ ที่อยู่อาศัยก็เหมือนกัน นะ ใช้เพื่อยังประโยชน์ ประโยชน์แห่งอัตภาพนี้ อำนวยความสะดวกให้ธาตุให้ขันธ์ได้พักผ่อนบ้าง ที่อยู่อาศัยแต่อย่าไปยึดมั่นถือมั่น เกาะเกี่ยวเป็นของตัวของตน เพราะธรรมดาธรรมชาติเนี่ยเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏ ของฟรีๆในโลกหรอกของใช้แค่บรรเทาเท่านั้นแหละ ในเรื่องของปัจจัยสี่เนี่ยเอามาใช้แค่บรรเทาบรรเทาอัตภาพนี้รอการแตกสลาย เกิดมาเท่าไหร่ตายเท่านั้น เกิดมาเพื่อบรรเทาไปแก่เจ็บตายเนี่ย เพราะมีเหตุปัจจัยในการเกิดก็มีเหตุปัจจัยในการดับ นะเป็นเรื่องปกติธรรมดา มาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงธรรมดาธรรมชาติของโลก โลกธรรม โลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทาสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ของโลกโลกเขาเนี่ย เห็นตามความเป็นจริงโอ้ แปลเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติธรรมดาคราวนี้ก็มา มารู้ให้แจ้งโลก โลกกว้างวานาคืบโลกธรรมแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โลกธรรมขันธ์ห้าเนี่ย โลกธรรม ขันธ์ห้าเนี่ยกองทุกข์ เพราะมีเหตุปัจจัยในการประชุมมาสลายออกไป ของไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนปีๆเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ จะตรัสสั่งสอนแก่ภิกษุ สาวกของพระพุทธองค์เนี่ยบ่อยๆบ่อยๆ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมทรงสั่งสอนสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่บุรุษบุคคล ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ขันธ์ห้าเนี่ย ของไม่เที่ยง เกิดดับแปรเปลี่ยนปีปี ถ้าใครมารู้แจ้ง ในขันธ์ห้า แล้วคลายอุปทานความยึดมั่นถือมั่นไม่ไปเพลิดเพลินตาม ผู้นั้นก็จะพ้นออกจากทุกข์ทันที เพราะขันธ์ห้าเนี่ยกองทุกข์ เราเราจึงต้องมาฝึกฝึกสติ เพราะเราเกิดมาแล้วเนี่ยเกิดมาแล้วมีขันธ์ห้ามาแล้วแต่มันหลง มันหลงไหลเพลิดเพลินเกาะเกี่ยวยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หลงไหลเพลิดเพลินเกาะเกี่ยวมาเป็นของตน ทำอะไรก็เลยมีตนเกาะเกี่ยวไปด้วยตลอดตลอดตลอด ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางสำคัญมั่นหมายมันไม่ยอม ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง ลองถ้ามันยอมสิ อ้าวยอมปล่อยยอมวาง มันจะไม่มีปัญหากับอะไรหรอกของประชุมมาสลายออกไปเนี่ย ไม่มีปัญหา แต่เพราะมันลุ่มหลง สำคัญมั่นหมายเพลิดเพลินไป ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางอะไรมันเลยยึดมั่นถือมั่น กับกองทุกข์กับของเสื่อมว่าเป็นของตน เมื่อเวลามันเสื่อม เมื่อเวลามันพลัดพรากจริงๆก็เลยทุกข์ไปตามของเสื่อมทุกข์ไปตามของพลัดพราก เพราะการไม่ปล่อยไม่วางนี่แหละ มันจะเอา มันสำคัญมั่นหมาย จะเอาเป็นของตัวของตนให้ได้ ความแก่ฟรีๆเนี่ยเข้ามามันก็ไม่อยากจะแก่ ไปขวางธรรมชาติเอาไว้มันจะฝืนธรรมชาติ เวลาแก่ไม่อยากแก่เวลาป่วยไม่อยากป่วยเวลาจะตาย มันไม่อยากจะตายจะเหนียวจะลังเอาไว้ ของบรรเทาเนี่ยนะ จะเหนียวจะลังไว้ยังไงมันก็ไม่อยู่หรอก แค่บรรเทา ไอ้คนที่ไปป่วยแล้วหายเนี่ยบรรเทาไว้ หนีไม่พ้น ตายแน่นอน พอตายก็ร้องห่มร้องไห้โอ้โหนะ เสียดายเอ้า ของเกิดมาแก่เจ็บตายไปเสียดายอะไร เกิดมาเท่าไหร่ตายเท่านั้น เออ ความตายซ่อนอยู่ในการมีชีวิต เพราะมีเหตุปัจจัยในการเกิดก็มีการตายเป็นเรื่องปกติธรรมดา จะเศร้าโศกเสียใจอะไรกับของฟรี ของฟรีฟรี ประชุมมาสลายออกไปฟรีฟรี แค่มาเห็นตามความเป็นจริง ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นตามความเป็นจริง ว่ามันเกิดดับแปรเปลี่ยนฟรีๆ ไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อเห็นแจ้งตามความเป็นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นสภาวะทุกข์ เห็นของจริงเนี่ยสภาวะทุกข์ทุกข์แบบอริยสัจ มีสิ่งใด สิ่งนั้นจะดับ มีสิ่งใดสิ่งนั้นจะแปรเปลี่ยนเพราะเหตุปัจจัยในการมีแปรเปลี่ยนนี่เขาเรียกว่าทุกข์ ทุกข์แบบอริยสัจ เหตุให้เกิดทุกข์เนี่ย คือมันโง่มันหลงสำคัญมั่นหมายของเสื่อมเป็นของตน เกาะเกี่ยวเอาไว้มันไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางมันก็เลยทุกข์ทุกข์กับของเสื่อมนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันปล่อยได้มันวางได้ วางคลายปล่อยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นไม่สำคัญมั่นหมายของเสื่อมเป็นของตน มันก็หลุดมันก็พ้นออกจากการยึดมั่นถือมั่นของเสื่อมๆนี้เองแหละ อืม มันไม่ฝืนธรรมชาติเอาไว้หรอก มันเห็นตามความเป็นจริงบ่อยๆบ่อยๆโอ้มันจะเบื่อหน่าย มันจะเบื่อหน่ายในของเสื่อมเนี่ยแหละ ของที่มันไม่เที่ยงเนี่ย ของที่ไม่ใช่ของตัวของตนฟรีๆเนี่ย แค่มาทำความเห็นเอาความโง่ออกจากความหลงเนี่ย อย่าโง่ อย่าไปหลง อย่าไปเพลิดเพลิน อย่าไปเพลิดเพลินกับของเสื่อมๆเนี่ย นี่มาพูดอย่างนี้มาพูดให้ตื่นนะไม่ใช่มาด่ามาว่ากันนะ แต่ถ้าพูดอ่อนๆนิ่มๆโอ้มัน นั่นมันเพลิดเพลินได้อีกนะจะมาหลงเสียงเอา บางทีต้องใช้ศัพท์ให้มันรู้สึกว่ากระตุ้นให้มันตื่นนะ เหมือนจะว่าเหมือนจะด่ากันนี่แหละแต่ไม่ใช่นะ พูดของจริงๆเอาของจริงมาพูดมากล่าวมาเล่าให้ฟังเพื่อจะได้กระตุ้นให้ตื่น ให้ตื่นรู้ตามความเป็นจริงตามอริยสัจที่พระพุทธเจ้านะประกาศสั่งสอน ว่าไอ้เนื้อหนังเอ็นกระดูกและความรู้สึกเนี่ยที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย ขันธ์ห้ากองทุกข์ที่ใช้อยู่เนี่ย ไม่เที่ยง แปรเปลี่ยน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ให้มาตื่นรู้ตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้านะประกาศสั่งสอน ไอ้ของเสื่อมเนี่ยคือสภาวะทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์คือการเพลิดเพลินเกาะเกี่ยวสำคัญมั่นหมายของเสื่อมมาเป็นของตน นั่นแหละเหตุให้เกิดทุกข์แล้วจะยึดในสิ่งใดก็ทุกข์กับสิ่งนั้นเนี่ย ในรูปในนามในขันธ์ห้าเนี่ยเขาเรียกกองทุกข์ อยู่กับทุกข์ไม่เห็นทุกข์ เพลิดเพลินกับทุกข์ เมื่อความทุกข์มันแปรเปลี่ยน พลัดพรากไปเสื่อมไปตามกาลเวลาเอาไปทุกข์กับทุกข์ มันก็เลยซ้อนไป แค่เพิกแค่ถอนเห็นตามความเป็นจริงแล้วนะ ตื่นรู้ พุทธะแปลว่าตื่นรู้ตามความเป็นจริง ไม่เกาะเกี่ยวสำคัญมั่นหมายมาเป็นของตนแล้ว ถ้าเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันจะเบื่อหน่าย มันไม่ไปเพลิดเพลินตาม มันตื่นแล้วอ่ะตื่นแล้วมันไม่หลับไม่ไหลไม่หลงไหลเพลิดเพลินกับเนื้อหนังเอ็นกระดูกและความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้ เกิดดับแปรเปลี่ยนฟรีๆ ของประชุมมาสลายออกไปฟรีๆถ้ามันเห็นแจ้งตามความเป็นจริงแล้วมันตื่นตัวตื่นรู้ตามความเป็นจริง มันก็จะคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นของเสื่อมเนี่ย มันไม่ลุ่มมันไม่หลงไม่เพลิดเพลินไปนานไม่เพลิดเพลินไปไกลถ้าคนตื่นรู้เห็นแล้วนะ แล้วมันจะเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายของเสื่อมเบื่อหน่ายของเกิดดับ เบื่อหน่ายในการเกิดแก่เจ็บตาย เบื่อหน่ายในกองทุกข์เบื่อหน่ายในภพในชาติ มันไม่อยากเกิดมาเสื่อมอีกไม่อยากเกิดมาแก่เจ็บตายอีก ไม่เอาของเสื่อมมาเสื่อม ปัจจุบันก็ได้อยู่แล้ว ประชุมมาอยู่แล้วได้ฟรีๆมาอยู่แล้วเนี่ยของฟรีประชุมมาสลายออกไปฟรีๆเนี่ย แค่มาทำ เนี่ยความรู้ให้เกิดขึ้น ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ตื่นตัวตื่นรู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริงอ้าว อันนี้ของฟรีเนี่ย ประชุมมาสลายออกไปฟรีๆเออเนี่ยโง่มาตั้งนานยึดมาตั้งนานสำคัญมั่นหมายมาตั้งนาน เพลิดเพลินมาตั้งนานกับเนื้อหนังเอ็นกระดูกและความรู้สึก ต้องบรรเทาไว้อยู่ตั้งนาน ประคับประคองอยู่ตั้งนาน แปรเปลี่ยนไป แก่ไปเสื่อมไปป่วยไป หมดลมหายใจ เสื่อมสลายเอาไปทิ้งอีกแล้ว แต่สภาวะจิตที่ไปเกาะเกี่ยวเพลิดเพลินกับสิ่งใด เกิดได้อีก จะเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ตามเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดได้อีก เพราะนั่นคือภพชาติ นั่นคือภพคือชาติ เมื่อสร้างความเคยชินมันก็ไปตามนั้นเลย แต่ถ้าผู้ใดมาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงตอนนี้นะตอนนี้ เห็นตามความเป็นจริงของรูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ เป็นของไม่เที่ยง ของเกิดของดับของไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน จะเบื่อหน่ายจะคลายความยึดติด ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นตามความเป็นจริงแล้วมันไม่อยากเกิดอีก ไม่อยากก่อภพสร้างชาติอีก ไม่เพลิดเพลินหลงไหลกับของเสื่อมมาเป็นของตัวของตนอีก มันจะเพิกถอนอยู่บ่อยๆเห็นตามความเป็นจริงอยู่บ่อยๆมีสติเข้าไปเห็นตามความเป็นจริง ว่ารูปเนี่ยเกิดดับ เวทนาเนี่ยเกิดดับความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเกิดดับ นึกคิดปรุงแต่งเกิดดับสภาวะจิตที่เป็นธาตุรับรู้เกิดดับ ไม่เที่ยง ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นเรา ของประชุมมาสลายออกไปฟรีๆ ไม่ลุ่มไม่หลง ถ้าเห็นตามความเป็นจริงของธรรมดาธรรมชาติที่ประชุมมาสลายออกไปอ้าว สละคืน แต่ของที่เกิดมาแล้วแปรเปลี่ยนดับ มันยังมีอัตภาพนี้อยู่ เนื้อหนังเอ็นกระดูกเนี่ยยังอยู่ความรู้สึกเนี่ยยังอยู่ขันธ์ห้าเนี่ยยังไม่ได้แตกสลาย มันยังไม่ได้แตกสลายก็บริหารจัดการมัน ดูมัน ดูการนึกคิดปรุงแต่ง ดูมัน ประคองเอาไว้ อย่าให้มันนึกคิดปรุงแต่งไปด้านชั่ว มันจะเคยชิน ละอกุศลละความชั่วออก สร้างกุศลสร้างคุณงามความดีเอาไว้ แต่ไม่เอา ไม่สำคัญมั่นหมายมาเป็นของตัวของตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ของประชุมมาสลายออกไปฟรีๆเนี่ยของฟรี รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏฟรีๆ แต่อุปทานความยึดมั่นถือมั่นไปเกาะเกี่ยวสำคัญมั่นหมายมาเป็นของตัวของตน ก็เลยเพลิดเพลินหลงไหลไปอีก นั่นแหละเหตุปัจจัยในการเกิดเมื่อมีเหตุปัจจัยในการเกิดก็มีเหตุปัจจัยในการดับ ตามปฏิจจสมุปบาทตามอิทัปปัจจยตา เพราะสิ่งนั้นมี แต่ถ้าไม่มีการเกาะเกี่ยวสิ่งใดให้ต้องเกิดมาเป็นของตัวของตน แล้วมันจะต้องไปดับอะไร ไม่มี ถ้าเห็นตามความเป็นจริงของเกิดของดับของแปรของเปลี่ยนของมันไม่เที่ยงเห็นตามความเป็นจริงสละคืนมันเป็นธรรมดาธรรมชาติมันไป ใช้ของฟรีเนี่ยใช้ของฟรีๆแต่เวลาที่เหลือก็แค่ประคองไว้รอการแตกสลาย อธิบายให้ยืดยาวมาเนี่ยเพื่อให้เห็นแจ้งชัดเจน ไม่ได้มาโฆษณาเอาอะไรนะ อยากให้เห็นแจ้งชัดเจน จะได้เบื่อจะได้นายจะได้คลายความยึดติดจิตจะได้หลุดพ้น จะได้พ้นออกจากของเสื่อมๆเนี่ยไม่ไปเกาะไม่ไปเกี่ยวไม่สำคัญมั่นหมายมาเป็นของตัวของตน เป็นผู้มากด้วยความเบื่อหน่าย ในรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเบื่อหน่ายในขันธ์ห้าเบื่อหน่ายในกองทุกข์ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายความยึดติดออกไม่สำคัญมั่นหมายของเสื่อมมาเป็นของตนละ ก็จะเป็นผู้พ้น พ้นจากทุกข์